ก่อนอื่นต้องขอถามเลยนะครับว่ามีใครในคลิปวิดีโอนี้อยากจะดู The Transporter ภาคใหม่บ้าง คือผมมองว่า 3 ภาคมันก็เกินพอแล้วอะที่มันทำภาคใหม่นี้คือมันหากินกับชื่อแค่นั้นแหละครับ เนอะ The Transporter Refueled สำหรับ The Transporter ภาคใหม่นี้นะครับ เรียกว่าเป็นภาค reboot ยกเซตเลย Jason Statham ก็ไม่กลับมาเล่นแล้ว กลายเป็นพระเอกคนใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Ed Skrein ชื่ออ่านยากมาก คือผมต้องไปเปิดเน็ตดูเลยเนี่ย แต่ก็นั่นแหละนะครับ คือผมมองว่าหนังเรื่องนี้เกิดขึ้น เพราะว่าผู้สร้างมันว่างครับ คือ ไม่ได้มีใครอยากดู The Transporter ภาคใหม่ แล้วก็ไม่มีความจำเป็นด้วยจะต้องทำหนังเรื่องนี้ออกมา แต่พอมันทำออกมาแล้วก็ไปดูซะหน่อยครับ ก็นะเนาะ <laughs> เหมือนมันเป็นหน้าที่อะครับว่าหนังแอคชั่นช่วงกันยาอะไรก็แบบโรงหนังว่างๆก็ไปดูเล่นๆหน่อยละกันอะไรเงี้ยสำหรับเนื้อเรื่องของหนังภาคนี้นะครับ ก็คือพระเอกของเราเนี่ยแฟรงค์มาตินเนี่ยเหมือนกับว่าได้รับการว่าจ้างจากผู้หญิงคนหนึ่งแล้วทีนี้ปัญหามาอยู่ตรงที่ว่าผู้หญิงคนนี้ดันไปจับพ่อของแฟรงค์เข้าเพื่อจะแบบเอามาเป็นข้อต่อรองในการทำภารกิจอะไรเงี้ยแล้วทีนี้แฟรงก์ก็เลยต้องจัดการทำนู่นทำนี่ทำนั่นตามที่เจ๊คนนี้บอก รวมถึงต้องแบบร่วมมือกับพ่อเขาในการจัดการกับ ตัวโกงอะไรเงี้ยก็นั่นแหละครับ มันประมาณเนี้ยฮะ คือว่ากันตามตรงนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากดูหนังเรื่องนี้เท่าไหร่หรอก เพราะว่า นะ คือผมรู้อยู่แล้วแหละว่าบทมันไม่ work หรอก แล้วมันก็ไม่ work จริงๆครับ คือหนังเนี่ยมันไม่มีอะไร make sense เท่าไหร่เลย ตัวบทเนี่ยก็เหมือนพยายามยัดเข้ามาให้มันดูมีอะไรน่าสนใจ แต่ว่ามันก็งั้นๆนะครับ คือมันก็คือหนังแอคชั่นดัดๆทั่วไปนั่นเอง คือผมมองว่าคุณภาพของมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ Agent 47 นะครับ คือเป็นแค่หนังแอคชั่นที่ทำขึ้นมาเพราะว่ามันนึกอยากจะทำกันนะฮะ คือไม่ได้นึกถึงความสุขความสนุกของผู้ชมเท่าไหร่เลย ในส่วนของการแสดงนะครับ ก็เรียกว่าไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับ คือแต่ละคนก็ทำได้เท่าที่ตัวเองได้รับมอบหมายมา คือมันไม่มีอะไรเด่น ไม่มีอะไรที่น่าจดจำเลย จะมีที่ดีหน่อยนะครับ ในส่วนของการแสดงก็คือเคมีระหว่างเอ็ด สไครน์กับเลย์ สตีเวนสันผู้ที่เล่นเป็นพ่อนะครับ คือมันจะมีการเถียงมีการ กุ้งยิงกุ้งกิ้งของสองพ่อลูกนี้ตลอดทั้งเรื่องเลย แล้วผมมองว่ามันเป็นเคมีที่ค่อนข้างเข้ากัน และทำให้มันน่าสนใจหน่อย คือมันน่าสนใจกว่าอย่างอื่นในหนังนะ ก็เรียกว่าเป็นสิ่งดีที่หาได้ยากในหนังเรื่องนี้นะครับ บทตัวละครของผู้หญิงเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไร แล้วผมก็ขี้เกียจไปหาด้วยนะครับ คือ ผมมองว่าเล่นค่อนข้างน่ารำคาญนะครับ แล้วก็ <laughs> คือไม่รู้สิ มัน มันง้องแง้งอ่ะแล้วมันก็ไม่น่าสนใจเท่าไหร่ด้วย คือตัวบทหนังเนี่ยเหมือนพยายามทำเป็นแบบเฟมินิสต์อะไรเงี้ยครับ คือปีนี้มันเป็นอะไรไม่รู้ คือผู้หญิงจะต้องเก่ง ผู้หญิงจะต้องแกร่ง มีหลายเรื่องแล้วอย่างที่เราเห็นมาใน Mad Max ใน MI5 อะไรเงี้ย แต่หนังเรื่องนี้มันทำออกมาแล้วกลายเป็นว่าผู้หญิงแทนที่จะแกร่งกลายเป็นผู้หญิงง้องแง้ง แล้วก็กลายเป็นต้องไปพึ่งผู้ชายต้องไปอะไรเงี้ย คือมันผิดประเด็นเปล่าวะอะไรเงี้ย มาพูดถึงในส่วนของหนังที่คิดว่าหลายๆคนตั้งใจจะไปดูนะ ก็คือแบบฉากแอคชั่นและฉากเทคนิคพิเศษทั้งหลายแหละ คือก็บอกไว้เลยนะครับว่ามันก็ไม่มีอะไรน่าสนใจ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย แล้วก็เวอร์มากๆด้วยนะครับ ตามสไตล์ The Transporter แล้วก็หนังแอคชั่นมั่วๆทั่วไป คืออย่างเช่นแบบขี่เจ็ตสกีมาเจ็ตสกีวิ่งเหินหาดทราย กระโดดฟิวทะลุกระจก จับคนร้ายอะไรเงี้ยแบบ เฮ้ยก็เรียกว่าเป็นเรื่องปกติของหนังแอคชั่นเวอร์ๆนะครับ เพียงแต่การตัดต่อการถ่ายทำอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยมุมกล้องเนี่ยนะผมมองว่าทำออกมาได้ ค่อนข้างมึนเลยแหละ คือไม่เข้าใจว่าทำไมหนังแอคชั่นสมัยนี้มันชอบตัดเยอะๆนะครับ คือผมไม่เห็นว่ามันจะดีตรงไหนเลย มันมองไม่รู้เรื่องแล้วมันก็ดูไม่สนุกอะ่ะ ก็นะ ผมมองว่าเป็นปัญหาสำคัญเลยแหละของหนังแอคชั่นในฮอลลีวูดยุคปัจจุบัน ก็อยากให้เลิกซะนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะเลิกเทรนด์นี้สักที รีวิวนี้ก็เรียกว่าสั้นๆเลยนะครับ สรุปแล้วในภาพรวม The Transporter Refueled เนี่ยเป็นหนังแอคชั่นดาดๆสไตล์เดือนกันยาเลยแหละ ที่แบบว่าบทไม่มีอะไรน่าสนใจบทงั้นๆ การแสดงก็ไม่มีอะไรมากผ่านๆไป อาจจะมีดีหน่อยตรงที่เคมีระหว่างเรย์สตีเวนสันและเอ็ดสครายนะครับคู่พ่อลูกในหนัง อันนี้เรียกว่ามีความน่าสนใจอยู่เล็กน้อยแหละ ฉากแอคชั่นอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยทุกคนก็คงเคยเห็นมาในหนังเรื่องอื่นแล้วแหละ ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นเป็นพิเศษ แล้วก็ผมเรียกว่ามีปัญหาตรงที่การตัดต่อที่เรียกว่าฉับไวเกินเหตุนะครับแบบแฟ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 บอะไรเงี้ยคล้ายๆ Taken 3อะครับคือมันดูไม่ทันไง แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ก็อยากจะพูดนิดนึงว่าหนังเรื่องนี้เหมือนเป็นโฆษณา Audi ความยาวชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ย คือเราจะเห็นเลยว่าในหนังเนี่ยมีการยัดฉากบางฉากเข้ามาเพื่อจะโชว์ความสามารถของรถ Audi โดยเฉพาะเลย นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งฉากนะครับที่แบบเอามาโฆษณาบัตรเครดิต ที่แบบชัดมากว่าเอามาโฆษณา มันไม่ได้มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องเลย คือแค่เอามาโฆษณาครับ <laughs> สรุปแล้วผมก็จะขอบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ต้องไปดูในโรงก็ได้นะครับ รอดูเคเบิลอะไรอย่างนี้ก็ได้ ก็นะ มันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก ก็อย่าไปเสียตังค์ดูเลย ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook ใน description box ข้างล่างเลย สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย